สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเคสนะครับของ NAS หรือว่าของคอมพิวเตอร์นะครับที่มีฮาร์ดดิสก์ใส่ได้ถึง 6 ลูกนะครับ ไม่รวมฮาร์ดดิสก์ไซส์เล็กนะครับ อันนี้รวมแต่ไซส์ใหญ่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเคสของ Jonsbo N4 นะครับ ไม่แน่ใจเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ก็หลังจากซื้อมานะผมซื้อมาอาจจะเอามาทำ NAS นะครับของ Unraid หรือว่าของ TrueNAS นะครับ ก็ตัวนี้เลยสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ ราคาถูกมากนะครับ ก็ถูกกว่าตัวอื่นละกันนะครับ แต่ว่าอาจจะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้น้อย แต่ว่าของผมจะเป็น NAS ที่เก็บข้อมูลทั่วไปนะครับ เก็บรูปถ่ายเป็นหลักนะครับ อยากตั้งใจนะครับ จะเอามาทดแทนกับ Google Drive นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะบานปลายกว่าเดิมหรือเปล่านะครับคำนวณไปคำนวณมานะครับเหมือนจะบานปลายมากกว่าเดิมอีกนะครับตัวเดิมก็ใช้อยู่2เทมันเริ่มจะไม่พอนะครับ แล้วผมมีอีกตัวนึงด้วยของ Synology นะครับตัวเลยแล้วผมก็เลยลองดู Synology ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นSynology NAS DS 925 พัทที่มาใหม่นะครับ แต่ว่ามันรองรับเฉพาะฮาร์ดดิสก์ของ Synology มันจะยิ่งบานปลายเข้าไปใหญ่ ผมก็เลยคิดไปคิดมาประกอบเองดีกว่า ลองประกอบ NAS ดูนะครับ ก็ไม่มีความรู้อะไรครับ ถาม ChatGPT นะครับ ก็เลยได้ตกผลึกได้อะไรออกมาว่าจะต้องซื้ออะไรบ้างสเปคอะไรนะครับ อันนี้ ChatGPT ก็คำนวณให้สเปคหมื่นกลางๆนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ตั้งใจจะให้เพื่อนๆได้ดูตัวนี้นะมันไม่ได้มีปุ่มอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้มีแค่ปุ่ม ตัวนี้แค่แผงเคสตัวนี้จะเป็นไม้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับมีปุ่ม power เปิดปิด มี USB นะครับ ตัวนี้น่าจะใช้ในการ backup ข้อมูลนะครับ ที่สำหรับเสียบ USB เพื่อให้ NAS backup หลังจากลงโปรแกรมแล้ว ตัวนี้มันก็จะคล้าย Synology ผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ DS 223J นะครับ เป็นไซส์เล็กนะมันก็เอามาใช้นะครับ มันเก็บข้อมูลได้ดี แต่มันช้านะครับ ผมรู้สึกว่าไซส์เล็กที่ผมซื้อมามันช้า โดยที่สเปคมันก็ราคา 6-7 พันแล้วแหละนะครับผมใส่ฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูกนะครับ อยู่ที่ 10 เท ก็ใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับใช้มา 2 ปีหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง4 เทนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าผมซื้อตัวนี้นะครับที่เป็นสเปคสูงขึ้นนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะซื้อ DS 225 พัทแล้วก็ดู 223 พัทนะครับ 223 พัทมันก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็สเปครู้สึกว่ายังไม่ได้แรงถูกใจนะครับ แต่ว่าระบบของ Synology ดีจริงนะครับ ผมก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็น ซื้อมาประกอบเองดู ไม่รู้ดีหรือไม่ดี นะครับ คิดถูกคิดผิดนะครับ แต่ว่าก็อยากลอง แล้วก็ประหยัดเงินนะครับ คิดว่าจะได้ใช้ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีเกี่ยวกับ AI Automation เยอะนะครับ ผมก็เลยจะลง n8n ด้วยมาลองเขียนยังไม่เคยลองเลย นะครับ ไม่รู้ลงทุนคุ้มจริงหรือเปล่า นี่จะให้ดูก่อน พูดไปพูดมานะครับ ก็ตัวนี้จะให้ดูเคสนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเคสที่ เป็นเนื้อโลหะ น่าจะเหล็กนะครับ คิดว่าเหล็ก นะ Make in China แน่นอนนะครับ Jonsbo นะก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูยังไงดี เปิดฝานะครับ แบบนี้ งัดมาเฉยๆเลย นะครับ งัดฝาหน้าขึ้นมาเฉยๆนะครับ เป็น มี สลัก มีตัวตะแกรงกันฝุ่น นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่อง ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ มองให้ไปถึงข้างในเลยครับ เห็นไหม มองเห็นไหมครับ มันจะมีปลั๊กสำหรับเสียบฮาร์ดดิสก์นะครับ 4 ลูกนะครับ ตรงนี้สามารถเสียบฮาร์ดดิสก์ สไลด์เข้าไปเสียบได้ 4 ลูกนะครับ ในช่องนี้นะครับ แล้วก็มีช่องนี้มันเสียบได้อีก 2 ลูก แล้วก็เป็น 4 5 6 ตรงนี้เป็น SSD ได้อีก2ลูกนะครับ จะเป็น 78 นะครับ 78 นี่อาจจะ รออนาคตค่อยอัปเกรดขึ้นนะครับ ก็จะอาจจะเอามาทำเป็น SSD ทำ cache เพื่อรับส่งข้อมูลเร็วขึ้นก็ได้ นะครับ ก็ใช้แบบประหยัดประหยัด นะครับ ใช้สเปคไม่ได้สูงมากนะครับ ตัวนี้ ใช้ AI ในการช่วยคำนวณว่าผม ก็ไม่ได้มีความรู้มากนะครับ ก็ตัวนี้จะมีปลั๊ก นะครับ จะเป็นปลั๊กต่อ เป็น panel ต่อปุ่มกดขึ้นมา ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ตัวไหนอ่ะ ช่องด้านนี้ก็จะเป็น power supply แล้วกัน น่าจะเป็น power supply นะครับ มีพัดลมนะครับ มีตัวเปิด นะครับ ด้านไหนก็ พัดลมนะครับ แล้วก็มี ตัว แผงวงจรสำหรับเสียบ SATA นะครับ แต่ผมอาจจะเสียบไม่ถึงด้วยครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้ซื้อเมนบอร์ดที่มีรองรับ SATA เยอะมานะครับ มีแค่ กี่ SATA ครับเนี่ยของผมเนี่ย4 SATA 1 2 3 4 แต่ผมมีฮาร์ดดิสก์แค่ลูกเดียว นี่มี เสียบ SSD ได้ นะครับ นี่ตรงนี้ SSD นะครับ NVMe นะครับ ที่จะเป็นตัวระบบปฏิบัติการ นะผมก็จะเอามาประกอบ เมนบอร์ดเข้าไปก่อนนะครับ ซื้อมาประกอบ เป็นไซส์MATX นะครับ ก็จะพอดีเลย MATX โอเค นะครับ มันก็จะวางลงไปพอดี นะครับ จริงๆมันยังเผื่อได้อีกไซส์หนึ่ง ITX นะครับ ได้มาพาเนลก็จะน่าจะประมาณนี้ เลื่อนอีกนิดนึง นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากประกอบอะไรเสร็จแล้ว อาจจะค่อยมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะใช้เป็น CPU ต่ำๆก็แค่ i3 นะครับ 13100 ประมาณนี้ที่สั่งมายังมาไม่ถึงเลยครับ ตัวนี้มาก่อนก็เลยประกอบก่อนเลย นะครับ เหมือน gaming เนาะ ตัวนี้นะครับเน้นผมมาเน้นที่ตัวแลน 2.5 จิกนะครับ คิดว่ารองรับเพื่ออนาคตไปเลย นะครับ เลยใช้แรม 2.5 กิก นะครับ จริงๆมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ต่ำกว่านี้ถูกกว่านี้นิดนึงจะเป็น 1,000 นะครับ ตรงนี้ก็เลยเอา 2,500 มาแทน นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองประกอบ นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ายังไงต่อ อันนี้รูน็อตตรง โอเครูน็อตตรงครับ ใช้ได้เลยทีเดียว นะครับรูน็อตตรงหมด ตัวนี้อาจจะต้องเลื่อน สักหนึ่งรู เพื่อให้ตรงนะครับขาดหนึ่งรู แล้วก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมคร่าวๆก่อน นะครับสำหรับตัวเคสตัวนี้นะครับ ผมจะให้ดูตัวนี้ นะครับ มันจะมีพัดลมนะครับ มีแผง กันฝุ่นนะครับ ตะแกรงกันฝุ่น กันแมลงด้วยมันจะปิดครบรอบเลย แล้วก็ค่อนข้างจะปิดมิดสำหรับ NAS นะครับ กันฝุ่นกันแมลง ไม่ให้ฮาร์ดดิสก์เสียหายนะครับ แต่ว่าตัวฝานี่จะเป็นฝาด้านลงด้านบน จะเป็นโลหะเหมือนกัน ตัวนี้นะครับ ก็ตัวผมสั่งซื้อมาสีขาว เนื้อค่อนข้างดีครับ ยิ่งแผงไม้ด้านหน้านี้ค่อนข้างดี ใช้ง่ายจับถนัดดี นะครับ ตัวนี้ สวยเลยครับ ก็เดี๋ยวลอง ทำให้เสร็จก่อนนะครับ ค่อยหาที่ตั้งเหมาะๆสวยๆ ยังไม่ได้เปิดลองไฟนะครับ ทุกอย่าง นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ใครที่มีความรู้นะครับ ฝากแนะนำผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีความรู้จริงๆนะครับ แต่ว่าก็อยากจะมาทำนะครับ เพื่อใช้งานเอง แล้วก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับที่สนใจอยู่นะครับ เพราะว่าผมสนใจตัวนี้จริงๆ ผมลองมานานแล้ว แล้วก็ซื้อ Synology ไซเล็กมาลองแล้ว แต่ว่าด้วยสเปคที่มันต่ำมันยังไม่สุดจริงๆนะครับ อยากจะได้ที่มันแรงๆ เน้นแบบผมอยากใช้แบบ Google Photo อะไรแบบนี้ เก็บรูปเก็บวิดีโอครอบครัวไว้ดูนะครับ เปิดเรียกดูย้อนหลังได้อย่างเงี้ย เปิดดูได้โอเคเลย อย่างนี้ผมชอบมากนะครับ แล้วก็แชร์แบ่งปันในบ้านนะครับ มีหลายคนด้วยนะครับ มีครอบครัวในครอบครัวผมก็จะสร้างรหัสแชร์กันนะครับ เราจะได้มีข้อมูลที่พื้นที่เก็บข้อมูลสะสมรูปกันไว้นะครับ ไม่เสียหายเนาะเพราะผมก็ไม่เสียดายที่ไม่มีรูปตอนเด็กๆเหมือนกันนะครับ มันไม่มีเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามา แล้วก็เมื่อก่อนก็ที่บ้านไม่มีกล้องด้วย ขนาดกล้องฟิล์มก็ไม่มีเหมือนกัน ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันรูปตอนเด็กๆแทบไม่มีนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ให้ลูกดูเหมือนกัน โอเค ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็กดติดตามผมไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่มีความรู้ฝากแนะนำผมด้วยจริง ๆ นะครับผมนะฝากจะขอบคุณอย่างสูงมากนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ ว่าใช้ตอนนี้ผมสงสัยว่าจะใช้ Unraid หรือว่า TrueNAS ดีนะครับ อันไหนดีประกันแนะนำฝากแนะนำผมด้วยนะครับ ไม่รู้จริง ๆ นะครับ ก็ศึกษาตอนนี้ Unraid นะครับ เพราะว่ามันจะง่ายสำหรับทุนน้อยๆแบบผมนี่ค่อยๆเพิ่มฮาร์ดดิสก์ทีละตัวนะครับ ก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ ครับ สวัสดีครับ